เกม Vegetable Garden เกมเก็บผักครับ เกมเรียงผักเป็นเกมสลับที่ผักที่เป็นชนิดเดียวกันมาเรียงติดกันจำนวนสามชิ้นด้วยกันหรือแนวจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ในแต่ละฉากจะต้องทำการเรียงผัก แต่ละชนิดให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดไว้บนหลังรถกระบะ และต้องได้ให้ได้ก่อนเวลาที่กำหนดในแต่ละฉากจะหมดลง พอผลไม้ครบรถก็จะวิ่งออกไปนะครับ ว่าดูว่าตามผลไม้ที่เราที่เขาต้องการตอนนี้เอ่อเหลือ ฟักทอง